สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นช่วงของ Audio Installer ครับ ครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านจัดซาวด์ครับด้านหลังผมนี้นะครับ ร้านติดตั้งเครื่องเสียงคุณภาพแห่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
It won't be very long. They will look for me, and I'll be gone. One of these mornings. It won't be very long.
ตอนนี้ผมก็มานั่งกับพี่จัดครับเจ้าของร้านจัดซาวด์สวัสดีครับพี่จัดครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ครับผมครับก็เราก็จะมาสัมภาษณ์พี่จัดกันนะครับ ถึงความเป็นมาของร้านนี้แล้วก็นโยบายในการทำร้านอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็อยากจะถามพี่จัดก่อนเลยครับข้อแรกว่า
ครับ
เปิดร้านมากี่ปีแล้วครับพี่
เอ่อผมเปิดร้านมาทั้งหมดประมาณสิบปีแล้วครับ
อืมสิบปีแล้ว
ครับ
นะครับ ก็เรียกได้ว่าประสบการณ์ในวงการเครื่องเสียงถือว่าพอตัวนะครับ
ครับ
แล้ว ตอนแรกคิดยังไงถึงมาทำร้านเครื่องเสียงครับพี่
ก็ อ่าใจมันชอบครับ
ใจชอบครับ
ใจชอบชอบก็เลย
อืม
เมื่อก่อนนี่ไม่ได้ทำอาชีพนี้นะครับ
ครับ
เป็นเด็กฝึกงาน
ครับ
นะแล้วก็ทำแอร์รถยนต์นะฮะตอนนี้มันพอเราทำในวงการแอร์รถยนต์แล้วก็ ก็มีเพลงนะฮะมีเสียงเพลงเข้ามา
อืม ครับ
แล้วก็ สนใจจุดนี้ครับก็เลยผันตัวเอง มาทำเครื่องเสียง
ทำเครื่องเสียงเป็นร้านติดตั้ง
ครับ ครับ
อืมครับผมก็มีที่มาที่ไปครับ
แต่ก็ไม่ลืมไม่ลืมประดับยนต์นะฮะก็ทำแอร์ควบคู่ไปด้วย
อืมคือมีแอร์ครับ
นะแอร์มีฟิล์มมีเครื่องเสียงทำพร้อมกัน
อืม ครับผมครับอืม แล้วช่วงนี้เนี่ยครับพี่จักร
ครับ
อ่าลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในร้านเนี่ยไม่ทราบว่าส่วนมากแล้วเนี่ย
ครับ
นิยมชุดระดับไหนครับประมาณราคาหรือว่าความใหญ่โตของระบบ
ก็ อ๋อมันมันไม่ใช่พวกกลุ่มครับถ้ากลุ่มของผู้มีอายุสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็จะชอบสไตล์คลาสสิก หวานแหววหรือฟังไพเราะ
อืม
นะฮะถ้าเป็นสไตล์วัยรุ่นก็หนักแน่น นะชุดใหญ่ขึ้นไปหน่อยครับ
ครับ อืม
นะมันมีทั้งหมดสาม step ครับวัยรุ่นแล้วก็คนกลางคนหรือคนแก่คนแก่ก็จะฟังแบบ
อืม
อ่าคลาสสิกหน่อยๆถ้าวัยรุ่นก็โหดนิดนึงครับมีมีหลายสไตล์มารวมกันในนี้ครับ
อืม ครับผมก็ ทีนี้เวลาลูกค้าเข้ามาในร้านนะพี่
ครับ
หมายถึงว่าพี่จัดมี แนวทางนโยบายยังไงที่จะต้อนรับลูกค้าแล้วก็ เอ่อ ให้ให้ให้ความสะดวกสบายกับลูกค้าเวลาเข้ามาในร้านแล้วก็เลือกชุดเลือกอะไรยังไงเนี่ยเสร็จแล้วจบงานอะไรกันพี่จัดมีนโยบายกับสิ่งเหล่านี้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการยังไงครับ
ครับอันนี้ต้อง มีฝากหนึ่งฮะต้องจริงใจ
อืมครับใช่ครับ
จริงใจต่อลูกค้า
เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์
นะฮะแล้วก็ของเราต้องมีคุณภาพ
ครับ
นะฮะ พังเราไม่ซ่อมเราเปลี่ยน
อืมครับ
อ่าทุกนี้เราต้องเราต้องบริการที่ดีครับถ้าเราบริการไม่ดี
ครับ ครับ
สินค้าลูกค้าหนีไปเรา นะ
อืม
เราต้องดูแลเขาไปกันข้างเลยครับ
อืม
เขา
หมายถึงว่ามาแล้วจบงานกันไปแล้ว
จบงานเราต้องดูแลเขา
วันหลังก็ยังดูแลกันต่อเนื่องยาวอืมครับพี่
ดูแลเขา ครับ
ดีดีอ่าแล้วตอนนี้นี่ในร้านมีช่างสักกี่คนแล้วครับพี่
อ่าตอนนี้หกคนครับ
มีหกคนครับ
กำลังรับสมัครเพิ่มอยู่
อืมแล้วสมัครเพิ่มด้วย
เพราะว่าตอนนี้งานของเราเริ่มเริ่มเดินไปเรื่อยๆแล้วครับ
อืม
ฮะเพราะว่ามีสินค้าตัวใหม่เข้ามานี่เราก็
ครับ
ต้องบริการลูกค้าแล้วก็ต้องโปรโมทของเราให้ดีที่สุด
ครับแล้วช่างแต่ละคนเนี่ยหกคนเนี่ยมีแบ่งหน้าที่กัน
มีครับมีครับ
ครับ
มีจะมีช่างนะฮะก็มีช่างติดตั้งแล้วก็ช่างทำซาวนะจะแยกกันไป
อืมครับครับแยกกันเลยครับ
แล้วก็ช่างไวสายจะแยกกันไปไม่ไม่ให้รวมกันครับ
ครับผม ครับผมการปรับจูนเสียงนี่
ผมต้องทำ
พี่จัดทำเองเป็นคนจูนเองขั้นตอนสุดท้ายก่อนส่งมอบงานให้ลูกค้าอืมครับผม
ถ้าไม่ดีเราไม่ผ่าน
ครับ
จะไม่ปล่อยรถโดยเด็ดขาด
ครับอืมครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ด้วยฝีมือการปรับจูนของพี่จัดนะครับแล้วก็ ทีมช่างที่มีประสบการณ์ มากว่าสิบปีด้วยกันนะครับก็เนี่ยเราเห็นถ้วยรางวัลวางอยู่กันมากมายครับในร้านก็จะมีอยู่ ผมว่าน่าจะมีเกือบยี่สิบถ้วยนะครับไม่ทราบว่าพี่จัดเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันมากี่รายการแล้วครับพี่
โอ้ก็
นับไม่ถ้วนเนาะ
มันก็ <laughs> ถ้าเราบอกรายละเอียดก็คงคง
คงยาว
ยาวแล้วครับ
เอาเป็นว่ารายการที่เข้าร่วมเนี่ยเราได้รางวัลอะไรกันมาบ้างครับสักคร่าวๆครับพี่
ก็ได้มาตลอดครับตอนนี้ก็เป็นแชมป์สี่สมัยอยู่นานแล้วครับ
ได้มา แชมป์สี่สมัยอยู่อืมถ้างั้นก็อีกคำถามหนึ่งครับพี่จัดรบกวนฝากร้านพี่จัดให้กับท่านผู้ชมนิดหนึ่งแล้วกันครับ
อ๋อก็
ครับผม
ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่าน
ครับ
นะที่อุดหนุนร้านจัดซาวมาตลอดนะฮะ
ครับ
ถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยนิดนึงนะฮะแต่ผมจะทำของผมให้ดีที่สุดกับสินค้าที่ผมเสนอไป
ครับ ครับผม
เอ ดี เอ็กซ์ พี ซี เอ ฮะ
ครับ
นะฮะ แล้วผมก็ถ้าสนใจติดต่อก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้นะ
อ่าครับแนะนำนิดหนึ่งครับพี่
ศูนย์สามสี่ ห้าหนึ่งสี่ สองสามเก้า นะฮะ แล้วก็ ศูนย์แปดเก้า เก้าหนึ่งแปด สองศูนย์เจ็ดสอง นี่นี่เบอร์ผมเลยนะครับ
ครับ
เบอร์กิ๊กไม่มีนะครับ
<laughs> โอเคครับผมก็ร้านจัดซาวด์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับตั้งอยู่หลังสถานีรถไฟเมืองกาญครับผม ครับก็ ขอขอบคุณพี่จัดครับขอบคุณพี่จัดไว้ณที่นี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็หลังจากที่เราได้สัมภาษณ์พูดคุยกับพี่จัดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับวันนี้ทีมงานของเราก็โชคดีมากเลยได้มีโอกาสมาพบเจอกับลูกค้าที่เป็นขาประจำของพี่จัดอีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวตามผมไปสัมภาษณ์ลูกค้าคนนี้สักนิดหนึ่งครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับพี่คนนี้เป็นลูกค้าซึ่งใช้บริการร้านจัดซาวด์มาแน่นเนิ่นนานนะครับรบกวนพี่แนะนำตัวเองกับทางผู้ชมนิดนึงครับ
อ่าผมสิบเอกชัยยะนะครับ ก็เข้ามาทำเครื่องเสียงที่ร้านนี้มานานพอสมควรแล้วครับ
อืมแล้วติดใจอะไรในบริการของทางร้านจัดซาวด์ครับถึงได้เข้ามาใช้บริการที่นี่
เพราะจัดเป็นคนที่จริงใจและอัธยาศัยดี ดูแลงานทุกอย่างให้เรียบร้อย
อืมบริการหลังการขาย
บริการหลังการขายดีมาก
ดีมากครับอืมแล้วพูดถึงตัวสินค้านี่เป็นยังไงบ้างครับที่พี่จัดเลือกสรรมาให้ที่ชอบ
โอ้ชอบมากเลยก็คือซับวูเฟอร์ของ
สินค้าเป็นยังไงครับ
เอ ดี เอ็กซ์ ที่ผมใช้มาก็ประมาณหกปีแล้ว ก็ยัง
อืมหกปีแล้วครับ
ไม่มีไม่มีปัญหาอะไร
อืมครับผม
เสียงดี
เสียงดี
คุณภาพดีมาก
ครับ ถ้างั้นก็ฝากให้พี่ เชิญชวนถึงลูกค้าที่กำลังมองหาร้านติดตั้งคุณภาพดีๆนะครับในเมืองกาญหรือว่าจังหวัดอื่นๆใกล้เคียงนิดนึงครับพี่
ถ้าใครคิดจะติดตั้งเครื่องเสียงก็ต้องมาที่ร้านจัดซาวด์ครับ มีบริการหลังการขายที่ดี มีช่างที่ชำนาญงานที่ดีครับ
อืมครับผม ได้ครับก็นี่ก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งนะครับจากลูกค้าร้านจัดซาวด์ซึ่งเป็นขาประจำครับผมขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ไปลา อ่าครับคุณผู้ชมครับโอกาสงามๆเช่นนี้มาอีกแล้วครับผม ทางนี้เลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านนี้เป็นลูกค้าขาประจำของทางร้านจัดซาวด์นะครับอีกท่านหนึ่งที่บังเอิญมีโอกาสแวะเวียนเข้ามาในวันนี้ให้เราได้สัมภาษณ์กันอีกครั้งหนึ่งครับผม ขอขอขอคุณพี่แนะนำตัวเองกับทางลูกค้านิดนึงครับกับทางผู้ชมนิดนึงครับ
ครับผม อำไพ อยู่ทำงานอยู่แคทกาญจนบุรี โดยปกติก็ ชาวบ้านหรือว่าชมรมเครื่องเสียงก็จะเรียกว่าป่าไผ่
อ่าป๋าภัยนั่นเองนะครับงั้นผมขออนุญาตเรียกป๋าเลยเหมือนกันได้นะครับ
นะฮะ ก็ ครับผมเชิญครับ
ครับผม <laughs> ครับผมก่อนอื่นถ้างั้น จะสอบถามป๋านิดนึงครับว่าเป็นลูกค้าร้าน ที่จัดเนี่ยจัดซาวมากี่ปีแล้วครับ
เออก็ ค่อนข้างจะนานพอสมควรเพราะว่าเดิมทีก็เคยใช้เพียงเครื่องเสียงเล็กๆน้อยๆจากที่อื่นมา
ครับผม
เสร็จแล้วก็ได้สอบถามจากร้านจัดซาวด์
ครับผม
แล้วมีคอนเซ็ปต์ในการติดตั้งเครื่องเสียงที่ค่อนข้างจะ
อ่า
แนบเนียนแล้วก็
อืม
พิถีพิถันในการติดตั้ง
พิถีพิถันครับครับผมอืม
นะ ก็ พอเห็นฝีมือแล้วเออโอเคก็ใช้ยี่ห้ออื่นมาก่อนหน้านั้นเสร็จแล้วก็มา ปรากฏว่ามาเจอเครื่องเสียงในชุดของ
ของของของที่ร้านจัดซาวจัดให้อ่าครับ
เอ ดีเอ็กซ์ นะก็เลย นำมาลงก็
อืม
ครั้งนี้ก็เป็นที่ อลังการแล้วก็
อืม
ดีดีดีจริงๆ
อืมครับก็เรียกได้ว่าติดใจในแบรนด์
นะ ก็
เอ ดีเอ็กซ์
ใช่
ด้วยเหมือนกัน
ใช่มาเจอแบรนด์
อืม
เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยผมบอกมันก็คิดคิดว่าในภาคกลางก็คงจะมีกาญจนบุรี
ครับ
เท่านั้นเพราะสอบถามแล้วก็มีภาคอื่นก็ร้านภาคละหนึ่งล้านอะไรเงี้ยผมก็ไม่สามารถเพราะผมเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรี
อืม อ่าครับ อืมครับผมแหมก็เรียกได้ว่าข้อมูลแน่นปึกครับป๋า อ่าครับที่ผมเดินออกมาที่ลานจอดรถด้านนอกของร้านจัดซาวด์นะครับ แจ็คพอตมากเลยครับวันนี้โชคดีสามต่อมาเจอลูกค้าอีกท่านหนึ่งครับผมเป็นขาประจำพี่จัดอีกเช่นกันครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อยากให้พี่แนะนำตัวเองกับผู้ชมนิดนึงครับ
ครับผม อภิชาตินะครับอภิชาติเพ่งทั่วครับผมมาเป็นลูกค้าร้านพิจัด นานแล้วครับผม
อืมครับผมประมาณระยะเวลากี่ปีได้แล้วครับพี่มาติดทำที่ร้านนี้
เป็นลูกค้าประจำประมาณสองปีแล้วครับผม
สองปีกว่าแล้วนะครับอืมชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษในตัวร้านครับผม
ครับผม ชื่นชอบ งานเนี้ยบครับผม งานเนี้ยบแล้วก็สินค้าทุก ทุกชิ้น รับประกันหมดครับผม
อืมครับผม
เปิดไหม้ไปเปิดไหม้เปิดระเบิดอะไรเนี้ยเปลี่ยนฟรีหมดครับผม
อืมครับผม
ชื่นชอบตรงนี้ครับ
ครับได้
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นแล้วอยากจะให้พี่ฝากถึงลูกค้าท่านอื่นที่กำลังมองหาร้านติดตั้งเครื่องเสียงดีๆ
อ๋อถ้า ครับผมถ้าท่านไม่มีร้านไหนดีมาที่จัดซาวด์ได้เลยครับผมจัดซาวด์รับรองคุณภาพครับแน่
ครับผม อืมครับผมขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมก็จากที่ได้สัมภาษณ์พูดคุยกับพี่จัดมาแล้วก็ ลูกค้าขาประจำ ท่านหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์การันตีคุณภาพของ คำว่าคุณภาพร้านติดตั้งเครื่องเสียง ในเมืองกาญได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะงั้นในเทปนี้เนี่ยผมก็ขอเอ่อล่ำลาท่านผู้ชมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เทปหน้าเราจะไปสัมภาษณ์ร้านไหนจังหวัดอะไรก็คอยติดตามกันต่อไปครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
And I'll be gone. I'll be gone. And I.